สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็ คลิปข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ เลือกฟังได้ตามลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ บางคนที่รู้ดาวจันทร์หรือดาวศุกร์เนี่ย ถ้าฟังดาวจันทร์กับดาวศุกร์ก็จะแม่นกว่า เค้กเชื่อแบบนั้นนะว่ามันแม่นกว่านะคะ ถ้าเกิดมีเสียงกุกกักนิดนึงก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมเค้กมัน <laughs> เพิ่งสระผมแล้วมันก็กระเด็นกระดอนนะคะ โอเค ขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนที่มี ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มังกรนะคะ มาดูกันว่าคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างวันนี้นะคะ เขาอยากบอกว่าคือตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าชีวิตเขาเนี่ยมันต้องการอะไรแล้วพร้อมแค่ไหนที่จะรักใครหรือว่าสานสัมพันธ์นู่นนี่นั่นเขายังอยากใช้เวลาในการค้นหาตัวเองอยู่ บางทีเขาก็เลยเหมือนกับไม่รู้ว่าจะตอบคุณว่าอะไร เพราะตัวเขาเองเขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นบางทีมันก็เลยเหมือนกับ ยังไม่พร้อมนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วตัวเขาอ่ะ มีปมหรือมีแผลจากคนรักเก่าหรือแฟนเก่าหรือคนคุยเก่าอ่ะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า มันไม่ใช่ว่าเขายังรักคนเก่านู่นนี่นั่นนะ แต่มันเหมือนมันยังปล่อยไปไม่ได้อ่ะ มันยังมีอดีตบางอย่างที่ยังตามหลอกหลอนอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาอยากบอกให้คุณรู้ว่า หลายๆครั้งอ่ะ เขาอยากจะขอโทษ หลายๆครั้งเขาอยากจะขอบคุณ หลายๆครั้งอ่ะเขาก็รู้สึกว่า ไม่พูดอะไรมันจะดีต่อตัวคุณมากกว่า หลายๆครั้งก็รู้สึกว่าเขาอยากจะอธิบายนะ อยากจะพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้คุณฟังอะไรเงี้ย แต่ว่าบางทีอ่ะ สถานการณ์ชีวิตความรู้สึก ทั้งตัวเขาเองและตัวคุณน่ะมันไม่เอื้ออำนวยให้พูด มันไม่สนับสนุนให้เขาแบบเปิดปากพูดออกไปอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็เขาอยากบอกคุณอีกว่า เขายังเห็นว่าคุณน่ะ เป็นคนคนหนึ่งที่เขาอยากให้เดินไปด้วยกันความหมายคือ ไม่ว่าเราจะมีสถานะอะไรร่วมกัน เขายังอยากมีคุณเป็นเพื่อนในชีวิต ติดต่อกันคุยกันยังเห็นว่าเป็นยังไงสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยการงานก้าวหน้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือยังอยากให้อยู่ในชีวิตต่อไป ไม่ว่าจะมีสถานะ อะไร แล้วก็เขาอ่ะ รู้สึกว่าเขายังต้องทำอะไรเพื่อตัวเองอ่ะอีกเยอะ เรื่องแบบ status ทางสังคมเรื่องเงินเรื่องบ้านเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยากจะสร้างหลายๆอย่าง ยังมีความฝันยังอยากไปเที่ยวต่างประเทศยังอะไรอย่างเงี้ย เขามีความฝันหลายๆอย่างที่เขาอยากจะทำมันให้สำเร็จ แล้วก็เขาเห็นว่าในวันที่เขาทำสำเร็จอ่ะ เขาแบบทักมาเล่าให้คุณฟังได้ ทักมาคุยกับคุณอะไรประมาณเนี้ย นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรับรู้นะคะ วันนี้ตอนนี้นะคะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กุมนะคะ กุมเนี่ย กุมนะคะ คนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างในวันนี้ตอนนี้นะคะ เขาอยากบอกว่าบางเรื่องอ่ะเขาก็ไม่ได้เล่าความจริงทั้งหมด ใช่เขาไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดไม่ได้เล่าทุกอย่างเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าถ้าบอกคุณไปหมดอ่ะคุณก็รู้ทันเดี๋ยวคุณก็รู้ทันแล้วก็เดี๋ยวคุณก็หาเรื่องทะเลาะเดี๋ยวคุณก็อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยเขาไม่อยาก ต่อสู้กับปัญหาที่มันจะตามมาเขาก็เลยรู้สึกว่าก็ไม่ได้พูดทั้งหมดแล้วบางเรื่องอ่ะเขาพูดจาดีมากกว่าปกติก็เพราะว่าเขาอยากให้คุณรู้สึกดีกับเขา เขายังอยากบอกอีกว่า เขาไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแล้วเขาต้องการ ความรัก อาจจะต้องการจาก ความรักและความสนใจอาจจะต้องการจาก คนหนึ่งคนที่สองคนที่สามนู่นนี่นั่นเพื่อให้ตัวเขารู้สึกว่ามันถูกเติมเต็มเขารู้ว่าเขาต้องแก้นิสัยนี้ถ้าเขาอยากจะรักใครจริงจังในอนาคตแต่ว่าตอนนี้มันยังทำไม่ได้ และเขาอยากให้คุณรู้ว่าบางทีคุณก็ไม่ได้เข้าใจผิดหรอกว่า ทำไมเขาไม่ค่อยใส่ใจคุณทำไมเขาถึงคุยกับคุณแล้วคุณก็คุยเขาก็คุยกับคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยคือคุณไม่ได้เข้าใจผิดคุณไม่ได้คิดไปเองใช่เขาคุยกับคนอื่นจริงๆแต่ว่าการที่เขาทำแบบนั้นก็เพราะว่าเขาต้องการ ความสนอกสนใจจากคนอื่นมันทำให้เขามั่นใจในตัวเองมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับความรักความสนใจ เขารู้ว่าในอนาคตเขาต้องโตขึ้นเขาต้องฮีลจากเรื่องนี้ถ้าเขาอยากมีความรักที่ดีอยากเจอคนที่จริงใจแล้วเลือกอยู่ข้างเขาอะไรเงี้ยเขารู้ดีแต่ว่าตอนนี้มันทำไม่ได้ไง มันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้รูปแบบที่คุณเห็นรูปแบบที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเสียใจรูปแบบที่ คุณได้เห็นว่าเขาไม่ได้ให้ความจริงจังกับคุณเท่าที่ควรอะไรเงี้ย มันก็เพราะว่าตัวเขาอะ ยังไม่พร้อมนั่นเองเขายังมีปัญหาเหล่านี้ที่เขาก็รู้ตัวดีนั่นแหละแต่ว่า มันแก้ยังไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดกับคุณวันนี้ตอนนี้นะคะ ไปต่อกับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีนนะคะคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างวันนี้ เขาอยากบอกว่า เรื่องระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ เขาจริงจังเขาจริงใจกับคุณ แล้วเขาซื่อสัตย์ด้วยแล้วเขาก็อยากให้คุณกับเขาอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยไปตลอดเลย แค่นี้เลยแบบเขาบอกว่าสั้นมากนะแค่เนี้ย เขารู้ว่า คุณเปิดใจให้เขาเต็มร้อย เขาเองเป็นคนไม่ชอบพูดถึงเรื่องความรู้สึกแต่ การได้เจอคุณคุณทำให้เขารู้สึกปลอดภัยถึงขั้นที่เขาสามารถเล่าเรื่องอดีตของเขาให้คุณฟังได้ สามารถให้คุณเห็นว่าเวลาเขาอ่อนแอมันเป็นยังไงสามารถเล่าให้คุณรู้ว่าไอ้ฟลอหรือว่าความ ข้อบกพร่องของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงเขาให้คุณรับรู้ได้เพราะเขาไว้ใจคุณมากๆแล้วก็ เขาอยากรู้ว่า ในเมื่อคุณเลือกคนอื่นได้มากมายหลายๆคนคุณเลือกได้ ทำไมคุณถึงเลือกเขาและ ในวันที่ เขาไม่น่ารักอ่ะ เขาไม่น่ารักหมายถึงเขาทำตัวไม่น่ารักเขาทำตัวนิสัยแย่หรืออะไรเงี้ย คุณจะยังเลือกเขาอยู่ไหมคุณจะยังรักเขาในแบบที่ เขาเป็นแบบเนี้ย ยังยอมรับได้อยู่หรือเปล่า เขายังอยากพูดกับคุณอีกว่าเรื่องระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมองอนาคตได้เลยนะเพราะเขาอะวางแผนไว้แล้วว่าเขาจะทำนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คุณรอดูได้เลยมันเป็นประโยคแบบรอดูได้เลยรอดูได้เลยแต่ว่าจะไม่พูดมากนะรอดูการกระทำประมาณเนี้ยถ้าใครคิดว่าไอ้ข้อมูลว่าข้อความนี้มันตรงนะคะ ให้ลองไปฟังคลิป Collective Love Reading ที่เค้กลงวันเดียวกันกับคลิปเนี้ย อาจจะเป็นเรื่องของคุณก็ได้นะเพราะว่า energy มันคือแบบก็คิดอยู่วางแผนแล้วแหละรอ action เราดูได้เลย <laughs> ประมาณเนี้ยมันเป็นแบบก็คิดอยู่วางแผนอยู่ประมาณเนี้ยนะคะ โอเคไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เมษนะคะเมษคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างวันนี้ตอนนี้นะคะ ไม่มีใครที่จะสามารถเทียบคุณได้เลยในชีวิตเขาอะ คนที่ผ่านมาก็ตามคุณคือที่สุดของที่สุดแล้วแล้วก็ ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครด้วยเพราะว่าปัจจุบันนี้เขามีคุณเขาเจอคุณเขาเลือกคุณมันไม่มีใครสู้คุณได้ในใจเขาอะคุณคือที่หนึ่ง คุณคือคนที่ perfect ที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบปัจจัย5ในชีวิตเขาอะ คุณน่ะมีครบเลยถ้าเขาต้องการอะไรบางอย่างในชีวิตไม่ใช่บางอย่างสิเขาต้องการ5สิ่ง5สิ่ง5อย่างในชีวิตเขาอะคุณมีครบนะคะก็คือ คุณมีความเป็นบ้านให้กับเขาคุณหาเงินเองได้ดูแลตัวเองได้คุณเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตเขาแล้วเติมเต็มอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบเรื่องบนเตียงเรื่องใดๆคือคุณครบก็คือเต็ม10เขาให้100อะ แล้วเขาก็ไม่คิดจะแลกคุณกับใครด้วยความหมายคือถ้าจะมีคนอื่นมาทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยพังเขาไม่ยอมนะคะ แล้วก็เขายังอยากบอกอีกว่า เวลาคุณไม่อยู่ในชีวิตเขาคุณไปเที่ยวคุณไปต่างประเทศคุณไปทำอะไรเราไม่ได้เจอกันหรืออะไรเงี้ยเขารู้สึกคิดถึง เขารู้สึกว่าอยากมีคุณอยู่ข้างๆ เมื่อก่อนเขาอาจจะ enjoy กับการมี single life นะแบบไปทำอะไรคนเดียวกับเพื่อนกับอะไรเงี้ยแต่พอมีคุณในชีวิตเขารู้สึกว่า มันเหงาอ่ะเวลาคุณไม่ไปด้วย เวลาเขาไปทำนั่นทำนี่แล้วมันไม่มีคุณอ่ะเขารู้สึกว่ามันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างมันไม่ถูกเติมเต็มนะคะ เขาอยากบอกอีกว่าเอาจริงๆเขาเตรียมที่จะทำอะไรบางอย่างที่มันโคตรที่จะ ซีเรียสแล้วก็จริงจังกับคุณแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาประหม่ามากๆเขาไม่รู้ว่าทำไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงแค่เขาไม่บอกว่ามันคือเรื่องอะไรแต่มันเป็นสิ่งที่เขาเตรียมการเตรียมตัวแล้วก็ ฝึกซ้อมมีการฝึกซ้อมในการทำเพื่อ ให้ตัวคุณอะ รับรักยอมรับและเลือกเขาตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย จบขออนุญาตไปต่อลุ้นเอานะคะมันเป็นเรื่องอะไร ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พฤษภนะคะ <coughs> พฤษภเนี่ย ข้อความจากเขาถึงคุณคนในใจคุณนะวันนี้เขาอยากพูดกับคุณว่า เขาคิดไว้แล้วว่ายังไงอ่ะเขาก็เลือกคุณเพื่อที่จะลงเอยใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วเราก็จะมีลูกด้วยกันถ้ามีลูกไม่ได้ก็มีน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็มีเตรียมตัวไว้เลยว่ายังไงอ่ะคุณก็จะติดอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต <laughs> แล้วก็หลายๆครั้งอ่ะเขารู้นะว่านิสัยคุณอ่ะเขามันต่างกันทัศนคติในการมองโลกบางทีก็ คนละมุมคนละแบบเติบโตมาต่างกันอะไรเงี้ยเขาเข้าใจแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าค้นหาดีเพราะว่า บางทีเขาไม่เข้าใจวิธีคิดของคุณเขาไม่เก็ตว่าอ้าวทำไมคุณเป็นอย่างนี้วะนิสัยคุณมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า เขารู้สึกว่ามันน่าค้นหาดีมันทำให้ชีวิตคู่ไม่น่าเบื่อหรือการเป็นแฟนกันมันไม่น่าเบื่ออะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เขาอยากบอกอีกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ครบเครื่องมากๆนะคะก็คือเต็ม10ให้100นะคะแล้วเขาก็ คุณคือนางในฝันคือนายในฝันของเขาคือคนที่ เขาไม่คิดว่าจะมีคนที่เข้าใจเขาได้ขนาดนี้ยอมเขาได้ขนาดนี้อดทน แล้วก็ด่าเขาได้ขนาดนี้หรือแบบคุณครบมากคุณครบทุกด้านเลยค่ะ คุณดูแลตัวเองได้ดีคุณดูแลเขาได้ดีคุณ เขาเรียกอะไรนะ เรื่องบนเตียงคุณก็ดีอย่างเงี้ยคือครบหมดเลยแล้วเขารู้สึกว่า เขาไม่สามารถหาคนแบบคุณได้จากที่ไหนแล้ว ไม่ได้แล้วเขาก็จะไม่ปล่อยคุณไปด้วย แล้วเขาก็ยังอยากบอกอีกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา settle down ด้วยกันคือตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันแต่งงานหรืออยู่เป็นคู่หรือเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ยเขาจะ spoil คุณให้ถึงที่สุดเขาจะตามใจคุณแบบอะไรที่คุณ happy คุณทำอะไรที่คุณอยากได้ซื้ออะไรเงี้ยคือเขาจะแบบเขาอยากให้คุณมีความสุขเวลาที่คุณมีความสุขเพราะตัวเขาเขารู้สึกว่าเขาภูมิใจในตัวเอง เขารู้สึกว่าเขาทำให้คนคนนี้มีความสุขได้ยิ้มได้แล้วเขาก็อยากที่จะอวดให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าเฮ้ยเห็นไหมว่าเนี่ยคุณคือคนที่เขารักนะแล้วคุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกเพราะเขารักคุณดีมาก รักคุณอย่างดีอะประมาณเนี้ยนะคะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มิถุนนะคะคนในใจคุณนะคะวันนี้เขาอยากบอกคุณว่า หลายๆครั้งเนี่ยที่คุณเห็นว่าเขาเงียบอ่านไม่ตอบหรือว่าเวลามีปัญหาอะไรคุณถามแล้วเขาไม่ตอบเนี่ยมันเป็นเพราะว่า เขาไม่รู้ว่าเขาจะตอบคุณว่าอะไร เขารู้ว่าบางทีคุณอยากได้ยินอะไรแต่ตัวเขารู้สึกว่า ไม่ได้อยากพูดสิ่งนั้นไม่ได้กำลังคิดเรื่องนั้นไม่ได้สนใจเรื่องนั้นอยู่ก็เลยไม่อยากคุยเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยากบอกอีกว่า บางที ความ อยากได้ความชัดเจนความอยากรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้เวลาคุณถามอะไรบางทีเขารู้สึกเขากดดัน พอกดดันแล้วเนี่ยเขาก็เลยเหมือนไม่คุยดีกว่าขอหนีไปพักไปสนใจเรื่องฟุตบอลเรื่องอื่นเรื่องเพื่อนเรื่องดาราเรื่องอะไรเงี้ยเขารู้สึกเขายังไม่อยากคุยไม่อยากตอบบางเรื่องอะอย่ากดดันได้ไหมประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ตัวเขาอะอยากบอกว่าเรื่องของเราเนี่ยมันยังไม่จบลงง่ายๆหรอกนะ แต่ว่าจะให้จริงจังไปมากกว่านี้ตอนนี้ก็ทำไม่ได้นะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เวลา อย่ากดดัน มันเป็นประโยคนะอย่ากดดันกันมากเกินไป มันยังไม่ถึงเวลาเลย เจอกันเพิ่งเจอกันเอง เพิ่งคุยกันเอง เพิ่งคบกันเองอะจะรีบไปไหน มันเป็นประมาณนะคะ มันเป็นแบบจะรีบไปไหน จะรีบไปไหนอะไรเงี้ย ถ้าเกิดคุณกดดันเขามากกว่านี้ เดี๋ยวเขาก็จะ ขอเวลาว่าง ไปทำอะไรที่ตัวเองชอบกับเพื่อนกับตัวคนเดียวอะไรเงี้ย ถ้าคุณกดดันมากๆ เขาจะวิ่งหนีอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กรกฎนะคะ กรกฎ คนในใจคุณอยากจะพูดหรือบอกอะไรกับคุณบ้าง วันนี้ตอนนี้ เขาอยากบอกคุณว่าถ้าเขาเปิดใจแล้วพูดตรงๆอ่ะ คุณจะฟังเขาไหม ถ้าเขาเป็นตัวของตัวเองโดยไม่มีอีโก้ ไม่ถืออัตตา คุณจะยอม คุณ ถ้าเขาเปิดใจ คุณจะไม่เอามีดมาแทงเขาใช่ไหม คุณจะไม่ เมื่อเขายอมคุณอ่ะ คุณจะไม่กดเขาใช่ไหม ความหมายคือเวลาที่คนเราตามใจใครมากๆอะค่ะ อีกคนก็จะเอาแต่ใจ จนลืมนึกถึงจิตใจคนที่ตามใจอ่ะ เข้าใจปะ เขาก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเขายอมคุณอ่ะ คุณจะไม่เอาเปรียบเขาใช่ไหม ประมาณนี้ เพราะว่า เขารักจริงๆ เขาเปิดใจให้คุณจริงๆนะ อะไรเงี้ย คือเขาเป็นคนจริงใจ ถ้าเกิดเวลาเขารักใครชอบใครแล้วเขาไปสุดประมาณนี้ เขาก็เลยเหมือนกับปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวด เขาอยากบอกคุณอีกว่าคุณเป็นของเขานะ <laughs> คือไม่ว่าตอนนี้คุณนะเขาจะอยู่ในสถานะอะไร ต่อให้เราทะเลาะกันหรือไม่ทะเลาะกันน่ะ อยู่ด้วยกันหรือเป็นรักทางไกลหรืออะไรเงี้ย แต่คุณเป็นของเขานะ คุณอย่าไป flirt กับคนอื่น อย่าไปมองคนอื่น อย่าไปแบบมีใจให้คนอื่นนะ อะไรเงี้ย คุณมีเจ้าของแล้วนะ อะไรเงี้ย แล้วก็เขาเนี่ยมองไปถึงอนาคตร่วมกันกับคุณ นะคะ แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างเลยที่เขาอยากจะทำร่วมกับคุณ อยากให้เราไปประเทศนั้นด้วยกัน ไปประเทศนี้ด้วยกัน ไปร้านอาหารนั้นด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย ไปทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างร่วมกัน สำหรับเขาแล้วคุณคือคนพิเศษ คุณเป็นเหมือนคนในครอบครัวของเขา คุณเป็นแบบเป็นคนที่ หันมาเมื่อไหร่เราจะเจอกันนะ เธอจะยังเห็นฉัน จะยังเห็นเธอ เราจะมีกันไปตลอดอะไรเงี้ย เหมือนครอบครัวค่ะ ที่ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันก็ยังเป็นครอบครัว คิดออกปะ เขาให้สถานะคนพิเศษกับคุณแบบนั้นเลยในใจเขาอะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์สิงห์นะคะ คนในใจคุณเขาอยากบอกอยากจะพูดกับคุณว่าเขาหลงคุณมากนะ โดยเฉพาะเรื่องแบบ เรื่องทางธรรมชาตินะคะเขาหลงคุณมากหลงแบบหลงอะแล้วเขาก็ชอบมากในการที่คุณแต่งตัวเป็นตัวของตัวเองการทำหน้าทำผมใดๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาชอบทุกๆอย่างเลยนะคะแล้วก็เขาชอบในความที่คุณเป็นคนฉลาด ฉลาดแต่ไม่อวดฉลาด รู้ทันแต่ไม่ได้จำเป็นต้องพูดออกมาว่ารู้ทันนะบางทีคุณก็แกล้งโง่อะเขาเลยแบบคุณฉลาดมากที่คุณทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้เล่น mind game หรือไม่ได้เล่นเกมอะไรในความสัมพันธ์หรอกแต่คุณแค่รู้ว่าจังหวะไหนควรเงียบควรเงียบควรพูด ควรไปเจอหรือควรปฏิเสธว่าวันนี้ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าคุณฉลาดมาก แล้วก็ ตัวเขาอ่ะกำลังพยายามที่จะ ละทิ้งนิสัยพฤติกรรมคำพูดหรือว่าความคิดหรือไอเดียอะไรที่ มันไม่ได้ส่งเสริมให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนา เช่นเขาติดปาร์ตี้มานู่นนี่นั่นแล้วเขาก็ไม่มีเวลาให้คุณเลยเขาก็จะเหมือนค่อยๆลดลงเขาจะลดลงแล้วเขาก็จะเหมือนกับแบ่งเวลามาให้คุณเป็นเวลาของเราเวลาทำอะไรตามใจคุณแล้วก็เวลาของเราตามใจฉันด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะเขาจะแก้ไขนิสัยอะไรที่มันไม่ดี ไม่ฟิตกับความสัมพันธ์นี้เขาจะแก้ให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาเชื่อว่าคุณคือคนที่ฟ้าส่งมาให้เขาเป็นคู่ชีวิตเป็น soulmate เป็นคนที่จะอยู่ด้วยกันไปจนแบบวันสุดท้ายของชีวิตอะไรเงี้ยเขาเชื่อแบบนั้นแล้วก็เขาจะค่อยๆแก้ให้นะในนิสัยที่มันเป็นปัญหาทำให้คุณไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอก ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ กันนะคะกันเนี่ยคนในใจคุณเขาอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณว่า ใช่เขาเอาเรื่องของคุณเขาไปปรึกษาคนอื่น อาจจะเป็นเพื่อนสนิทพ่อแม่เอาไปปรึกษาคนอื่นหมอดู <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือเขาไปปรึกษาคนอื่นจริงๆนะคะเพราะว่า บางเรื่องเขา ไม่มั่นใจในความคิดตัวเองและเขาไม่มั่นใจ ในสิ่งที่คุณพูดหรือสิ่งที่มันเป็นตัวคุณอะไรอย่างเงี้ย มันมีอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นหรือมันต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างแต่เขาเอาไปปรึกษาคนอื่นนะคะแล้วก็ อะไรที่คุณเคยบอกเคยเล่าเคยพูดว่าคุณชอบไม่ชอบคุณต้องการแบบนี้หรือเขาทำอะไรให้คุณไม่สบายใจอะไรเงี้ยเขารับรู้รับฟัง จดจำได้หมดไม่ได้ลืมนะคะเขายังอยากบอกอีกว่าบางทีอ่ะ เขารู้นะว่าคุณต้องการอะไรแต่ถ้าเขาไปทำตามที่คุณพูดหรือที่คุณขอเขาจะสูญเสียความเป็นตัวเองเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาควรทำแบบนั้นไหมและบางทีเวลาที่คุณงอนโกรธไม่สบายใจแล้วคุณเงียบหายไปเขาก็รู้สึกว่า เขาเหงา เขาขาดคนที่แบบ คุยด้วยทุกวันหรืออะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าการไม่มีคุณมันก็ไม่โอเค อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เขาอยากขอโทษนะในบางนิสัยที่ ที่เขาอาจจะมั่นใจในตัวเองเกินไปหรือมันอาจจะเป็นนิสัยบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเสียใจเวลาที่เขาพูดหรือทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยากขอโทษแต่มันก็คือตัวตนของเขานะอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดให้คุณรับรู้รับทราบนะคะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ตุลนะคะ ตุลคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างวันนี้เขาอยากบอกคุณว่าเขาโสดนะเขาโสดจริงๆโสดแล้วนะโสดจริงๆตอนเนี้ย แล้วก็มีอิสระที่จะพูดจะคิดจะทำอะไรนู่นนี่นั่นได้เต็มที่เลยเขาเป็นคนโสดนะ แล้วก็เขาอยากบอกว่า unblock เขาได้ไหม หรือให้โอกาสเขาได้พูดได้คุยกับคุณได้ไหมทักมาได้ไหมแอดไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือให้โอกาสได้คุยกันได้ไหมตอนนี้เขาโสดจริงๆเขาไม่ได้มีใครจริงๆมันจบแล้วมันขาดแล้วจบขาดแล้วกับคนนั้นอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยากบอกว่าเขาคิดถึงคุณมากคิดถึงมากๆมากๆเลยนะคะคิดถึงมากๆเลย unblock เขาได้ไหมกลับมาคุยกันอะไรเงี้ยเขานอนไม่หลับเขาร้องไห้นะเขาเครียดเขารู้สึกว่า กลับมาในชีวิตเขาเถอะอะไรประมาณนี้ค่ะกลับมาอยู่ในชีวิตเขาเถอะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดกับคุณข้อความโคตร specific เลย แบบโปรดบล็อกเถอะเราตัดเขาขาดแล้วจริงๆ กลับมาอยู่ในชีวิตกันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะเราคิดถึงเธออะไรเงี้ยแล้วก็ร้องไห้ประมาณนี้ค่ะ <coughs> ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พิจิกนะคะพิจิกคนในใจคุณเขาอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณว่า ปล่อยอดีตไปได้ไหมอย่าขุดมันขึ้นมาพูดขึ้นมาแบบทะเลาะกันเป็นปัญหาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันผ่านมาแล้วปล่อยมันไปได้แล้วแล้วก็ฮีลตัวเองจากอดีตได้แล้วปัจจุบันก็คือปัจจุบันเราอยู่ในปัจจุบันเราสองคนไม่ได้อยู่ในอดีตนะอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากบอกอีกว่าคำพูดคุณน่ะ มันทำให้มันเหมือนมีดที่ทิ่มแทงใจเขามันทำให้เขาเจ็บปวดมากๆบางทีก็แบบคิดก่อนพูดหน่อยได้ไหมเพราะว่าเขาเปิดใจให้คุณเขาแคร์ความรู้สึกคุณนั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมคำพูดคุณน่ะถึงทำร้ายหัวใจเขาได้ เขายังอยากบอกอีกว่า <coughs> เขารู้สึกหึงหวงนะเวลาที่คุณไปสนิทกับคนอื่น หรือให้ความพิเศษกับคนอื่นมากเกินไปเขาหึงหวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาอยากบอกว่าเดี๋ยว เขาจะติดต่อมาแบบจะทักไปโทรหาจะมาเจอนะคะด้วยความที่ คิดมันเป็นความรู้สึกคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า <coughs> แต่อันนี้ไพ่ไม่ได้บอกแต่เค้กรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่า ถ้าหาก คุณไม่ได้อยากเจอไม่ได้อยากคุยกับเขาอะ เขาจะไม่พยายามที่จะติดต่อมานะ เค้กไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้แต่ energy มันเป็นอย่างนั้นอะที่แบบ ถ้าคุณไม่เห็นค่าของการมีอยู่ของเขาอะ เขาก็จะไม่โผล่มาทำให้คุณรู้สึกว่ารำคาญ ประมาณเนี้ยค่ะ อ่ะสุดท้ายธนูข้อความจากคนในใจคุณนะคะวันนี้ เขาอยากบอกว่าคุณทำให้เขารู้สึก เหมือนได้อยู่ที่บ้านบ้านไม่ใช่ตัวบ้านแต่บ้านคือบุคคล You make me feel like home คุณคือบ้านของหัวใจเขาคุณคือบ้านของหัวใจเขาแล้วเขารู้สึกว่าหลายๆครั้งอ่ะคุณอย่าเอาแต่ใช้อารมณ์แล้วก็อย่าเล่น mind game ได้ไหมความรักที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีมันควรจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของความสบายใจไม่ใช่ความ toxic เขาอยากบอกอีกว่าบางครั้งอ่ะการที่คุณไม่มีคำตอบให้เขาเวลาถามอะไรแล้วตอบไม่ได้แบบอนาคตยังไงบอกว่ายังไม่รู้อะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าคุณตอบแบบเนี้ย มันทำให้เขาหมดกำลังใจในการสานสัมพันธ์ ลองคิดนิดนึงไหมก่อนจะพูดก่อนจะตอบอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็เขาอ่ะเชื่อมากๆเลยว่าคุณกับเขาอ่ะ เป็นเนื้อคู่เป็นคู่ชีวิตเป็น Soulmate Twinflame ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้อ่ะ เขาอยากให้คุณ เรียนรู้ที่จะเติบโตหน่อย <laughs> มันหมดเวลาที่จะแบบเป็นเด็กเราทุกคนมีความเป็นเด็กในตัวเองแต่ว่า เราก็ไม่ได้อายุน้อยกันแล้วอันนี้คือที่เขาอยากบอกเราไม่ได้อายุน้อยแล้วนะคือทำไมแบบไม่คิดเรื่องจริงจังเรื่องของอนาคต อะไรมากกว่านี้ plan อะไรให้มันมากกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าการที่ตอบว่า ยังไม่รู้เลยว่าปีหน้าจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบยังไม่รู้เลยอีก3ปีจะยังไงมันทำให้เขารู้สึก เสียใจนิดนึงที่คุณบอกว่าคุณมองอนาคตร่วมกันกับเขาแต่คุณดันไม่มี plan ไม่มีแผนอะไรเลยว่าอนาคตมันยังไงระหว่างเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เขาเสียกำลังใจในการที่จะพยายามอดทนเข้าใจและสานสัมพันธ์กับคุณ แสดงว่าคุณเป็นคนที่เวลาแฟนอยู่ด้วยอ่ะเขาต้องใช้ความเก่งความพยายามความอดทนความเข้าใจทุกศาสตร์ในการอยู่กับคุณอะไรอย่างเงี้ย จบข่าวนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาได้ที่ LINE @materialgirlstarot วันนี้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย